เรียนทุกคนครับวันนี้ ครูดุสิตนะครับ จะมาสอน ในรายวิชาการติดตั้งไฟฟ้าในและนอกอาคาร รหัส 3014-0004 นะครับหน่วยที่3นะครับเรื่อง เครื่องมืออุปกรณ์และวัสดุ ในงานติดตั้งไฟฟ้าในและนอกอาคารนะครับ จุดประสงค์ของหน่วยเรียนนะครับก็คือเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ย สามารถอธิบายหรือบอกเนื้อหาของแต่ละหัวข้อได้นะครับ 3.1 หัวข้อคือเครื่องมือในงานติดตั้งไฟฟ้านอกอาคารเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เครื่องมือในงานติดตั้งไฟฟ้านอกอาคารเนี่ยมีอะไรบ้างแบ่งออกเป็นกี่ประเภทบ้างนะครับ เรามาดูนะครับเครื่องมือที่ใช้สำหรับติดตั้ง ไฟฟ้า ภายนอกอาคารนะครับมันจะมีไฟฟ้าภายในอาคารแล้วก็ไฟฟ้าภายนอกอาคารแต่วันนี้เราจะพูดแต่ ภายนอกนะครับ งานติดตั้งไฟฟ้าภายนอกเนี่ยก็คือว่า ได้แก่พวกปักเสาผ้าสายไฟฟ้ายึดโยงนะครับ หรือการติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันระบบจำหน่ายแรงสูง หรือจำหน่ายแรงต่ำนะครับถ้านักเรียนสังเกตก็คือตรงที่มีหม้อแปลงไฟฟ้าตรงเสาไฟฟ้านะครับซึ่งพวกอุปกรณ์ตรงนี้นะครับจะต้อง มีเครื่องมือในการช่วย ทำงานให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า เครื่องมือที่จำเป็นเนี่ยนะครับมีอะไรบ้างนะครับนะ หนึ่ง ก็คือ เครื่องมือป้องกันอันตรายส่วนบุคคลนะครับสองก็คือ เครื่องมือสำหรับงานปักเสาไฟฟ้านะครับ3เครื่องมือสำหรับงานพาดสายไฟฟ้า4เครื่องมือวัดและทดสอบ เรามาดูก่อนเลยนะครับนะ เครื่องมือ ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับที่ครูเอามาใน PowerPoint ตัวอย่างนะครับก็จะมีเบื้องต้นนะครับก็คือมีประมาณ6รูปนะครับ รูปแรกนะครับ รูปแรกคือรูปนี้นะครับก็คือหมวกแข็ง ป้องกันอันตรายนะครับหมวก safety นะครับตัวนี้นะครับทำมาจากพลาสติกแข็งนะครับ ทนทานต่อการใช้งานนะครับก็คือมันจะมีหลากหลายสีนะครับเช่นสีเหลืองสีขาวสีน้ำเงิน สีส้มสีแดงก็คือก็จะแบ่งออกแต่ละ ประเภทไปนะครับไม่ใช่ว่าเราจะใส่สีอะไรก็ใส่ได้นะครับนะอันที่สองนะครับคือถุงมือยางนะครับนะถุงมือยางเนี่ย คือมันจะมีอยู่ด้วยกันอยู่2ชนิดนะครับสำหรับไฟฟ้าแรงต่ำนะครับแล้วก็ไฟฟ้าแรงสูงนะครับคุณสมบัติก็คือ เป็นฉนวนป้องกันไฟฟ้าได้อย่างดีนะครับอันนี้ คือเราจะต้องใส่ทุกครั้งนะครับเวลาเราไปติดตั้งนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่เนี่ยอาจจะทำการดูดเราได้ถึงขั้นเสียชีวิตนะครับต่อไปนะครับ เรามาดู รูปนี้ก่อนนะครับก็คือรองเท้านิรภัยนะครับหรือ รองเท้า safety นะครับนะตัวนี้นะครับ โดยส่วนหัวเนี่ยจะมีความแข็งเป็นพิเศษนะครับก็คือป้องกันการบาดเจ็บของเท้านะครับหรือการ หล่นกระแทกหรือหล่นทับนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เท้าเราเป็นอะไรนะครับแล้วก็ เป็นการป้องกันไฟฟ้าดูดได้เช่นกันนะครับ ส่วนรูปนี้นะครับก็คือเหล็กตีนเสานะครับ เหล็กตีนเสา เนี่ยก็คือทำมาจากเหล็กกลมนะครับนะประกอบกับเหล็กแผ่นนะครับไว้สำหรับรองเท้าเราเวลาในการ ขึ้นเสา นะครับเพราะว่าเสาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะขึ้นได้เนี่ยมันจะต้องมี รองเท้าของมันนะครับเพราะว่าเหล็กที่ยื่นออกมายาวๆเนี่ยเอาไว้เสียบรูแล้วเราก็เดิน ไต่ขึ้นไปนะครับนะส่วนอันสุดท้ายคือ ไม้ชักฟิวนะครับตรงนี้อยากให้นักเรียนนะครับก็จดจำนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถนี่ในรูปนี้นะครับตัวนี้สามารถปรับเลื่อนให้มีความยาวนะครับและสั้นได้ตามต้องการนะครับ ความยาวเนี่ยก็คือ8ถึง24ฟุต นะครับนะมีตะขอนะครับ คอย ปลดล็อกฟิวนะครับนะ คุณสมบัติของไม้ชักฟิวนะครับก็คือสามารถทนแรงดันไฟฟ้าได้ถึง33 kV นะครับนะอันนี้ก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ต่อไปนะครับ2นะครับ เครื่องมือสำหรับงานปักเสาไฟฟ้านะครับ การปักเสาไฟฟ้าเนี่ยในปัจจุบันนะครับมีอยู่2ประเภทนะครับก็คือการปักเสาไฟฟ้าจากแรงงานคนนะครับ1แล้วก็2ก็คือการปักเสาไฟฟ้าจาก เครื่องผ่อนแรงนะครับนะทุ่นแรงของเรานะครับ 2.2 นะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการปักเสาไฟฟ้าเนี่ยมีการแบ่ง ตามชนิดการใช้งานเนี่ยจะมีอยู่4ชนิดนะครับคือ 1. เครื่องมือขุดหลุม 2. เครื่องมือย้ายเสาและยกเสา 3. เครื่องมือกระทุ้งดินนะครับ 4. เครื่องมือสำหรับ งานพาดสาย เครื่องมือขุดหลุมนะครับเครื่องมือขุดหลุมเนี่ยจะแบ่งได้เป็น2ประเภทนะครับ1ก็คือเครื่องมือขุดหลุมโดยใช้แรงงานคนนะครับ เครื่องมือขุดหลุมโดยใช้แรงงานคนเนี่ยเป็นการขุดหลุมโดยอาศัยแรงงานอาศัยแรงของเรานะครับจะประกอบไปด้วยอะไรจอบชะแลงพลั่วหนีบดินนะครับใช้ในการขุดดินตักดินกระทุ้งดินนะครับ 2นะครับ เครื่องมือขุดหลุมโดยใช้เครื่องผ่อนแรงนะครับผ่อนแรงก็คือผ่อนแรงของตัวเรานะครับก็จะมีอะไรบ้างนะครับ1ก็คือมีสว่านนี่นะครับ สว่านขุดหลุม2รถขุดหลุมนะครับต่อไปนะครับ 2.2.2 นะครับเครื่องมือในการย้ายเสาและยกเสานะครับนะเนื่องจากนะครับก็คือปัจจุบันเนี่ยคอนกรีต มันมี น้ำหนักค่อนข้างมากนะครับคราวนี้เราก็ต้องใช้ รถในการเคลื่อนย้ายนะครับอันนี้ดูดังในรูปเลยนะครับต่อไปนะครับ 2.2.3 นะครับเครื่องมือกระทุ้งดินนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นการกระทุ้งดินก็คือเครื่องผ่อนแรงของเรานะครับดูตามรูปได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ 2.2.4 เครื่องมือสำหรับงานพาดสายนะครับ คือคำว่าเครื่องมือสำหรับงานพาดสายเนี่ยคือมีวัตถุประสงค์เพื่อ ดึงสายฟ้าให้ตึงและพอดีนะครับ ไม่ให้ตกท้องช้างหรือหย่อนเกินไปนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการพาดสายนะครับ ประกอบไปด้วย นะครับคำอลองนะครับ coffin hoist นะครับรอกเชือกหรือรถไฮดรอลิกนะครับ เรามาดูแต่ละรูปนะครับรูปแรกนะครับรูปนี้ก็คือ คำละอองนะครับนะคำละอองส่วนรูปนี้นะครับ coffin hoist นะครับนะ coffin hoist เนี่ยเป็นเหมือนแม่แรงดึงสายฟ้าให้ตึงนะครับ นะ ต่อไปนะครับ รอกนะครับรูปนี้นะครับรอก ใช้สำหรับยกวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าขึ้นไปบนที่สูงนะครับ มันก็ลักษณะจะคล้ายๆเชือกเหมือนกันนะครับ รถยนต์ไฮดรอลิกนะครับอันนี้ใช้สำหรับยกของที่มีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับนะ และใช้ดึงสายไฟฟ้าจำนวนหลายเส้นนะครับเพราะว่ามันจะทำงานได้อย่างรวดเร็ว นะครับลดเวลาในการปฏิบัติให้มันน้อยลงนะครับ ต่อไปนะครับ 4 เครื่องมือวัดและทดสอบนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือใช้ในการตรวจ สอบความชำรุดเสียหายของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ไปจนถึงการตรวจสอบระบบไฟฟ้าหลังจากการทำงานติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับว่าสามารถ ใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับซึ่งเครื่องมือทดสอบเนี่ยจะมีหลากหลายประเภท นะครับได้แก่ 1 แคมมิเตอร์นะครับ 2 มัลติมิเตอร์นะครับ 3 เมเกอร์นะครับ 4 เครื่องวัดความต้านทานดิน นะครับ เรามาดูนะครับ คำถามนะครับที่จะให้นักเรียนเนี่ย ได้กลับไปลองทำลองคิดดูนะครับ คำถามข้อที่1ก็คือ ก่อนการใช้ถุงมือยางควรทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกนะครับคำถามข้อที่1นะครับ คำถามข้อที่2คือ คุณสมบัติของไม้ชักฟิวเป็นอย่างไร นะครับอันนี้ก็ให้นักเรียนไปหาคำตอบมานะครับเดี๋ยวเราจะมา สรุปเนื้อหาของ บทเรียนนี้หัวข้อนี้นะครับก็คือเครื่องมือในงานติดตั้งไฟฟ้านะครับ นอกอาคารเนี่ยจะประกอบไปด้วยนะครับ5เครื่องมือนะครับเครื่องมือแรกนะครับก็คือ เครื่องมือสำหรับปีนเสาไฟฟ้านะครับ2ก็คือเครื่องมือพื้นฐานสำหรับช่างไฟฟ้า นะครับ3เครื่องมือสำหรับงานปักเสาไฟฟ้า4เครื่องมือสำหรับงานพาดสาย5เครื่องมือสำหรับวัดและทดสอบนะครับ อันนี้คือบทสรุปง่ายๆตามหัวข้อนี้นะครับ วันนี้ครูดุสิตจะมาพูด เนื้อหาวันนี้แค่นี้นะครับขอให้ติดตามอีกคลิปต่อไปขอบคุณครับ